สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ชมกับบ้านหลังใหญ่พร้อมกับบรรยากาศที่ร่มรื่นนะคะ อยู่แบบสไตล์บ้านสวนค่ะแปลงนี้ บ้านสวนทุเรียนนะคะ บนที่ดินโฉนดครุฑแดง 1 ไร่ ยื่นกู้ได้นะคะ ตั้งอยู่ในอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองค่ะ ราคา 2 ล้านบาท ราคาต่อรองได้นะคะ บนพื้นที่มีต้นทุเรียนหมอนทอง 13 ต้น มังคุด 2 ต้น เงาะ 1 ต้น มีมะปรางและผลไม้อื่นๆอีกนะคะ พร้อมมีบ่อน้ำ มีไฟฟ้า มีประปาค่ะ ราคาน่าสนนะคะ เพราะว่ามีบ้านพร้อมที่ดินครบเลยนะคะ พร้อมลงสวนไว้ให้เรียบร้อยด้วย อยู่ในชุมชนค่ะ ไม่เปี่ยวนะคะ ไฟฟ้าประปามีครบ เข้าพักได้เลยค่ะ ตัวบ้านสภาพสวยหลังใหญ่ค่ะ พร้อมหิ้วกระเป๋าเข้าพักเลยนะคะ 2 ล้านบาทค่ะ จังหวัดระยอง สนใจกำลังมองหาซื้อบ้านและที่ดินอยู่ในโซนของจังหวัดระยองสามารถนัดชมพื้นที่ได้โดยตรง ตามเบอร์โทรและ ID ไลน์ใต้คลิปนะคะ เป็นช่องทางในการติดต่อผู้ขายที่ดินแปลงนี้ค่ะสำหรับวันนี้ JK โนแนะนำเบื้องต้นเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ